ไหวแล้ว
คาเม คา
ไม่ไหวแล้ว
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับผมพอดี น้องชายนะได้มาหาผมที่เชียงใหม่นะแล้วก็ได้ทำการเล่น Roblox กันนะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นการเล่น Roblox ครั้งแรกนะฮะเพราะว่าน้องชายผมไม่ชอบเล่น Roblox นะซึ่งผมไม่เคยเล่นนะฮะก็ มาเล่นครั้งแรกก็นะฮะนัวเลยฮะ map นี่มันจะเป็น map อะไรสักอย่างนะแต่ผมจะแปะชื่อ map ไว้หน้าคลิปอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็น map ที่เกี่ยวกับ One Punch Man นะค่อนข้างที่จะนัวมากครับ skill สุดจริงๆครับลองไปดูในคลิปเลยครับ
แต่เอา
มา
เปลี่ยนตัวได้ว่า
ที่นี่
โอ้ยโดนค่ะ
ไอ้เออ อ่า
เจไปไหนมาดิพี่เจมาดิ
อ่า อ่าไอ้กูได้ลุกบ้างเถอะ เออ เออ
โอ้ย
เออ
โอ้
เออ
ไม่ได้เล่นเลยโว้ยเออ
ไม่ต้องเล่น ย่า
โอ้โหยังไม่ได้กด skill ตายแล้ว
ย่า
ได้แล้ว
ย่า ย่า ย่า
ว่าทำไมเป็นเยอะด้วย มันงอแงเกิน
มันมันโอ้โหดูพี่เจดิไอ้ skill สุดนัว
อ่า
เร็วแล้ว
เดินต้องนะเจน้อย
ไม่โดนอีกแล้ว
ดัมมี่ออฟการเกิดคืออะไรวะ
คาเมคาเม คา อ่า
ก็ขยับไม่ได้
แผดเผา แผดเผา แผดเผา
ไม่โดน
พี่เจไม่ได้หนึ่งขึ้นมาพี่เจไม่ได้หนึ่งพี่เจไม่ได้หนึ่งขึ้นมาพี่เจ
ว่า ไม่โดน
แผดเผา
เอ้ยดูไปแล้วละ
อีกตัว
แผดเผา โอ้ย
อันนี้อันนี้ไม่มีคูลดาวน์ใช่ไหม
เออ
ไหน
เอ้ามันมีได้ไงวะ
เออ
ปกติแล้วอันเนี้ย หรือไม่มีแล้วปรับแล้ว
ปกติใช่ปะ ตอบแล้วนะ
วิ่งปกติ
เออ
ปกติ ไอเจราบี้ไปเจอกันดีกว่า
มาไอ้น้องชาย
โซนิกก็เหรอ
เอาไปเจราบี้
เออ เออ กลายเป็นกระป๋องเลยเฮ้ยมันชี้โกงวะไปเที่ยวตายเลยนี่หว่า
เออ
เฮ้ยชี้มัน
ไอ้หัวพระเจ้า
โอ้หมดก้อนนี่หว่า
พระเจ้าชี้พระเจ้าชี้พระเจ้าชี้
โอ้ย
โป้งโอ้ยเดี๋ยว มันมันมัน
เอ้ยอะไรวะ skill มัน มันมันทำมาได้ยังไงวะ
มันอมไปได้ยังไงวะตัวเล็กนิดเดียว เออโดนขัดอีกแล้ว
นี่มันไม่น่าจะอมไปได้นะ
เฮ้ย
<laughs> มันอมมาได้ยังไงอะตัวนิดเดียว
คนอย่าเข้าไปใกล้นะ อันตรายนะ
พี่จะต้องอัดกินแล้วมั้ง หาอะไรแล้วน่ะ
ไอพี่
อ้าว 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 อ้าว
มาดิมาดิเอ้ยเจนอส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 เอาเกินไปเจนอสขอโทษครับพี่
อ้าว
ไปหลัง
ว้า
พี่รู้ไง เอ็งคิดว่าพี่จะกด skill หนึ่งใช่ปะล่ะแต่เสียใจด้วยพี่โดนขัดไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหพี่เจเอาจริงว่ะ พี่เจเอาจริงเกินพี่เจใจเย็นดิ
ยากมากเลย
อือ เรียบร้อย
หายไปไหนวะ
อยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะตาย
อยู่นี่ อยู่นี่ ฮ่าฮ่า
จะตายกู จะตายกู
อยู่นี่ฮ่าฮ่า
ตายตายตัดกูตาย
ไม่ตายดีหรอก
ตาย
อ่าฮะ
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
คาเมคาเม
ร้อย
คา
ไม่ไหวแล้ว
โกงว่ะชี้แม่งโกงเกิน
skill หมดอะ skill หมดอะ
แลกคู่วะแลกคู่วะ แลกคู่วะแลกคู่วะ
ไม่สน <chuckles>
เออโอ้โหมันแรงจังวะพี่เจคอมโบโคตรแรงเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ย ยากมากเลยอะไอ้
โอ้
ชายแกทาได้แหละ
เออ จะตายแล้ว นี่นี่นี่
โอ้
เอ้าพี่กดพี่กด skill สี่แล้ว
เออเกินนะพี่ชาย
สกิลสี่เหมือนกันเนี่ย
หรือว่า skill
อยู่นี่
อ๋อมันกันสอง
อยู่นี่จ้า มาละ กูดาวอยู่ครับ
ว้าว โอ้ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห
อ้าว
คอขาดสะบั้นเลย
เออโดนขัด
สงสวย
เออเออ
เหี้ยซากุระแดน
เฮ้ย
เออ
ทำไมพี่ใช้ของดิจิลินได้วะ รู้แล้วทำไมใช้ได้
นี่เฉียดหัวไปมีฮาคิสังเกตมีฮาคิสังเกตไงพี่เจเจเจ
เคยเรียกมั่วหมดแล้วทีนี้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปได้ไง
เจออาชิสังเกต
เฮ้ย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  เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
เฮ้ย โอ้โดนเคาน์เตอร์เหรอ <chuckles> เอาแค่นี้เหรอ <laughs>
ใช่ skill หมดพอดี
ไม่ไหวแล้วมันต้องไม่พี่เจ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 เอาเอาเลยพี่เจพี่เจเร็ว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 
อาชิสังเกต
เร็วเร็วพี่เจเอาเลย เจเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยลืมบอลเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมแบบ
อาชิสังเกต
เออเออหาขัวมึงเลย
อืม เก็บทีละศพ
ตายกูตาย
ทีละศพ
ตายกูตาย
ทำเสร็จแล้วด้วยเกมดีนี่หว่า
เกมแถวบ้านเนี่ย ไปไหนพี่
<laughs>
ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเจ้า ว้า กลายเป็นหุ่นกระป๋องแล้วกู
ไม่ทันหรอกเพราะพี่มี skill แรก
ไหนพี่ไปไหน
โอ้โห
ไปไหนพี่
โอ้โห
มาดิมาดิ
เออเออ
อะไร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 
อืม
อะไรอะไร
โอ้ย แต่การใช้ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันสามคน
เออหาตัว เออใจเย็นดิพี่ชายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยดิมดิมดิมปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่
เออโอเคพี่
พี่มีหนี้ที่ต้องชำระอยู่
ตัวใครตัวมันแล้วกัน
ตายกูตาย
อุ้ยไม่ทัน อือหือ
เอลมี่หายไปแล้ววะเอลมี่
เออมาแล้ว
เอาคนดังเอาคนดังก่อนเอาคนดังก่อน
เขากดอันตีอ่ะน้องมาสามคน
คนดังคนดังเอาคนดังก่อนคนดังก่อนแล้ว ยัดเลยยัดเลย ทำอะไรคนดัง
ไหนวะ
ผมว่านี่ที่คนดัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดละ
โอ้โหตาโคตรแรง
บอกแล้วผมหนี
ดิ คนดัง คนดังจะหนีไปไหนคนดัง โอ้ โอ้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 
ยืนสองคนแบบ แบบ
โอ้ยเออ
เฮ้ยคนดังเฮ้ยเฮ้ยคนดังเอากันไปแล้ว
เราไม่ลดเลยอ่ะ
มา
เอาคนดังก่อนเอาคนดังก่อนเออคนดัง หัวแดงจังวะโอ้ตายคนดังฆ่ากูตาย
อุ้ยดูมาดิหมดแล้วหมด
หมดแล้วพี่ skill หมดแล้ว
skill หมดแล้วอ่ะ skill เราก็หมดแล้ว
skill ผมยัง
เออทำไมคนดังไม่ได้เต็มอยู่นั่นน่ะ
ว้า
เครื่องขัด อุ๊ยว้าว
ไอ้ไอ้โอ้โหกูโดนนี่ไงวะ
เล็ง
พร้อมตายหรือเปล่าสามคนอ่ะ มาเลย อุ้ยอีคิวแบบโอ้โห
งง
ตะวันตะวัน กระบวนท่าที่หนึ่ง
ตีแล้วเปิดแล้วตีแล้ว
เออ ไอเลย
ไปละวิ่งหนีละ
มันยังไม่หนึ่งชั่วโมงเลย โหให้ต่อเป็นล้าน
ปานตะวัน
ตัวนี้ขนาด
เกมก็ได้
ปานตะวัน เลือด
อืม ไม่มีหรอกทานตะวันอ่ะ
ไปสู้
มีแต่ เอ็ม สิบหก มีแต่ดอกน้ำทมอ่ะไม่มีดอกทานตะวันอ่ะ
พระอาทิตย์ขึ้น
ว้า อย่าเบียวให้มากไอเด็กเปรต อือ
เอ้ยโดนได้ไงวะ
ชอบเลย เด็กเบียวน่ะฉันไม่ชอบเลยเออ
ไอ้หลบได้เว้ย
เออ
เอาอะไรอะ
กูกลายเป็นหุ่นกระป๋องไปแล้ว
ไอ้กระดิก
เออเหลือแต่หัว
กระดิกกระดิก
เหลือแต่หัว เหลือแต่หัวยืนยิ้มโอเคก็สำหรับวันนี้ก็เมาหัวแล้วครับไม่ไหวแล้วต้องขอพักก่อนนะมึนจัดนะครับมันโนเนียเกินนะจะมีช่วงหลังๆที่ผมเริ่มจะไม่ค่อยพูดแล้วครับเริ่มแบบเริ่มเมาหัวละ <laughs> คนแก่ก็เงี้ยครับไม่ไหวจริงๆก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับใครที่ใจดีนะกด ซับสไครบ์ และกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ